ได้เวลาแข่งขัน KPop Huntrix ปะทะ Saja Boys มาแข่งกันเลยว่าใครจะร้องเพลงได้เก่งและเต้นเก่งกว่ากัน ใช่ฉันไม่ยอมเธอหรอก งั้นเหรอ สาวๆช่วยหน่อยสิ โอ้โหทำไงได้เนี่ย เสียงของฉันเป็นอะไรเนี่ย รูมี่เธอเป็นไรเปล่า สรุปแล้วเธอก็เป็นปีศาจเหมือนพวกเราเนี่ยแหละ ทุกคนรู้ความลับของฉันแล้ว เธอไม่เป็นไรหรอกนะ ทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้นเองนะ ใช่แล้ว รูมี่ไปเร็วไปแต่งตัวให้เธอเป็นนางฟ้ากัน งั้นตรงนี้เลยนะ ทรงผม ponytail ไม่เอาอะ อ๋อสีนี้ล่ะดูเป็นไง ฉันว่ามันดูเอาไปแล้ว อ๋อดูดีชะมัดเลยนะเนี่ยสุดยอด ถักเปียแล้วก็สีม่วงมันตรงสเปคสุดๆงั้นขอใส่ไฮไลท์หน่อยนะ แล้วก็ใส่ริบบิ้น glitter ว้าว แง่อยู่แล้วคนสวยๆก็ต้องมีดาว ฉีดสเปรย์สักหน่อย ทรงผมเนี้ยทำให้ฉันดูมั่นใจกว่าเดิมอีกอะ ยังไงก็ดูใกล้ๆแหละนะจับเวลาได้แล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ใครมีพรสวรรค์อยู่ด้านบนหัวนะ ข้อ C เหรอเก่งมากเลยจ้ะ ถ้างั้นก็ไปแต่งหน้ากันนะรูมี่ โอเคเอาสีอะไรดีจ๊ะ สีนี้ดีไหม ไม่ฉันไม่เอา Blue Eye Shadow แล้วก็ลิปสติกสีแดงเหรอ ไม่ โอ้ดู dark ดี ฉันไม่อยากได้อะไรที่มันเหมือนเดิม Angel Makeup ดูดีจัง มาดูกันต่อเลย เอาล่ะมาเช็คกัน ใช่แล้วดูดีมากๆเลยล่ะ ถ้างั้นก็ใส่ foundation ทีนี้ก็ค่อยๆเลยนะ เกลี่ยให้ทั่ว ใส่ไฮไลท์สักหน่อยให้มันดูดีขึ้น แล้วก็ปัดแก้มให้ดูดีเลย ทีนี้หน้าของเราจะได้ดูมีชีวิตชีวา เอาแล้วปัดแก้มหน่อย สวยจัง น่ารักนะ แล้วก็อายแชโดว์สักหน่อย ใส่ glitter กันนะ โอ้โห ดูดีมากๆเลยล่ะ ใส่เจ้านี่หน่อย โอ้ ดีมากดีมาก แล้วก็ใส่ลิปสติก ใส่ลิปกลอสสักหน่อย <laughs> แล้วก็ตกแต่งเลยนะ ดูดีจัง ฉันน่ะชอบลุคนี้สุดๆ เมคอัพเนี้ยดูดีมากๆเลยล่ะ เอ๊ะ อะไรขาดไปอ่ะ เร็วเข้าเร็วเข้าจะหมดเวลาแล้วนะทุกคน ใช่แล้วข้อนี้แหละ ถูกต้องเลย ได้เวลาทำเล็บแล้วล่ะ หวัดดีรูมี่ อยากจะให้ฉันช่วยอะไรเลยวันนี้ ทำเล็บให้หน่อยสิ ได้ ถ้าอย่างนั้นจัดไปเลยนะ มาล้างมือกันก่อนโอเค โอเค ได้เลยค่ะจัดไป ตะไบเล็บกันซะหน่อย ตัดแต่งให้มันดูดีซะหน่อยนะ ใช่แล้วใส่กาวเลย อ่ะฮะติดลงไป จากนั้นก็ทาสีเล็บด้วย shimmer เฮ้ยกล่องไหนเป็นของนางฟ้ากันนะ เอาแล้วจับตาดูให้ดี อยู่นี่นี่เองเหรอเก่งมากๆเลยจ้ะทุกคน และได้เวลาที่เราจะต้องติดเพชร โอ้โห ดูดีจังเลยเธอว่ามะ ฉันรู้สึกดูดีมากๆเลยแหละเพื่อนๆ ได้เวลาแล้วเอานี้ก็แล้วกัน ไหนขอดูหน่อยนะ โอ้สีทองเหรอก็ดูดีแต่ไม่ใช่ สีชมพูเหรอก็ว้าวดีแต่มันไม่เข้ากับฉัน อ๋อไม่ อย่างแรงเลย โอ้ดูดีจังขอบใจมากเลยนะ ชุดนี้แหละ ฉันว่าชุดนี้ทำให้ฉันดูดีแล้วก็ดูมั่นใจมากขึ้น ทุกคนจับผิดได้หรือเปล่า จับตาดูให้ดีนะ <laughs> รอยสักใช่แล้วอ่ะฮะถูกต้องเก่งมากเลยทุกคน มาต่อกันที่อ c เซสซอรี่ เราจะใส่อะไรกันดีนะ choker เหรอโอ้ดูดีมากๆ
Lights on us, we're a firestorm glow. Turn it up, let the whole world know. No fear, no doubt, we're breaking the line.
แล้วเจ้านี่ล่ะ เฮ้ยฉันว่าฉันชอบเนี่ย ใส่ต่างหูหน่อยไม่ละ เปลือกหอย ฉันว่ามันไม่เข้ากับลุคเนี้ย Diamond set ดูดีจังเลย
Heart like a drum, it's a battle call.
กำไลสีทองเหรอ ไม่ ฉันไม่ชอบ
We rise so bold, diamonds and dreams worth more than gold. We're the storm that you can't contain. Striking hard like
คนที่เป็นดวงดาวเด่นจะต้องใส่เพชรเท่านั้น ใช่เลย
We own the night, we're the queens of the fight.
เครื่องประดับแต่ละชิ้นทำให้ความมั่นใจของเราเปล่งประกาย เฮ้ย จะไปทางไหนดี A ดีมะ ไม่ C ล่ะ ก็ไม่ คำตอบก็คือข้อ B เก่งมากเลยทุกคน <laughs> อ้าว กลับมาอีกแล้ว เราเนี่ยไม่ยอมแพ้อยู่แล้วล่ะ ฮะ อะไรเนี่ย เกิดขึ้นได้ยังไงอะ Yes เราทำสำเร็จแล้วทุกคน เก่งจังเลยอะ รูมี่และสาวๆชนะ Huntrix ชนะแล้ว ทุกคนชอบสไตล์ไหนยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ไว้เจอกันตอนใหม่